แฮร์รี เคน กองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษ ตัดสินใจย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยค่าตัว แปดสิบหกจุดสี่ ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญายาว สี่ ปี และถือเป็นการปิดฉากอาชีพค้าแข้งระยะเวลายาวนานถึง สิบสาม ปี กับพลพรรคไก่เดือยทองค่ะศูนย์หน้าวัย สามสิบ ปีอำลาสเปอร์ในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรจากผลงานซัดไป สองร้อยแปดสิบ ลูก จากการลงสนามรวมทุกรายการ สี่ร้อยสามสิบห้า นัด แต่น่าเสียดายค่ะ ที่เจ้าตัวไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์ร่วมกับทีมดัง แห่งศึกกรุงลอนดอนเลย แม้แต่รายการเดียวค่ะ ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เคนเคยเกือบจะย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว แต่การเจรจาไม่ได้ข้อสรุปค่ะ และในช่วงปิดซีซั่นนี้ หัวหอกเลือดผู้ดีก็เหลือสัญญากับสเปอร์เพียงปีเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งทำให้ตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามสุดท้ายกลายเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดคว้าลายเซ็นของเคนไปครอบครอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เสือใต้พยายามยื่นข้อเสนอให้กับสเปอร์พิจารณาอยู่หลายครั้ง แต่ก็โดนปฏิเสธทั้งหมดค่ะด้านดานิเอล เลวี ประธานสโมสรสเปอร์ กล่าวว่าเรายอมรับข้อเสนอแบบไม่เต็มใจในการย้ายทีมของแฮร์รี่เคน เราพยายามมาเป็นเวลานานแล้วในการทำให้เขาต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป แต่มาชัดเจนว่าเขาต้องการความท้าทายครั้งใหม่ และไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเราในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะสำหรับเคนเคยได้รับรางวัลรองเท้าทองคำสามครั้ง ได้แก่ในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยถล่มตาข่ายไป สองร้อยสิบสาม ประตูจาก สามร้อยยี่สิบ เกม ในลีกสูงสุดอังกฤษ และต้องการอีกเพียง สี่สิบแปด ประตู เพื่อทำลายสถิติการทำประตูสูงสุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอลันเชียเลอร์ค่ะ กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษกล่าวหลังการย้ายทีมเสร็จสิ้นว่า ในตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผมพูดเสมอว่าผมต้องการแข่งขันและพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดอยู่เสมอ สโมสรแห่งนี้ถูกกำหนดด้วยความคิดแห่งชัยชนะ ผมรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ที่นี่ ขณะเดียวกันบาเยิร์นถือเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเยอรมัน โดยอดีตที่ผ่านมาค่ะ พวกเขาเคยคว้าแชมป์ลีกมากถึง สามสิบสาม สมัย และ สิบเอ็ด ซีซั่นหลังสุดก็คว้าแชมป์ได้ติดต่อกัน รวมถึงยังคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศ ยี่สิบ สมัย และแชมป์ยุโรปได้อีก หก สมัย ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เคนได้สัมผัสถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกในอาชีพค่ะ ยานคริสเตียนดีเซน ประธานบริหารของบาเยิร์นกล่าวว่า เขาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา เขามี ดี เอ็น เอ ของสโมสรแห่งนี้ ทั้งในแง่ของฟุตบอลและลักษณะนิสัยค่ะ ส่วนหน้าระดับโลกเป็นปัจจัยสำคัญเสมอ เมื่อบาเยิร์นประสบความสำเร็จ และเราเชื่อมั่นว่าแฮร์รี่เคนจะสานต่อความสำเร็จนี้ได้ค่ะ แฟนๆของเราตั้งตารอที่จะเห็นเขาเป็นส่วนหนึ่งของแนวรุกที่ดีที่สุดในทีมชุดนี้ค่ะ ขณะที่ซนเฮืองมินกองหน้าชาวเกาหลีใต้ อดีตคู่หูของเคนที่สเปอร์ กล่าวว่านับตั้งแต่วันแรกผมมีความสุขที่ได้เล่นเคียงข้างคุณ ผมมีความทรงจำมากมาย เกมที่น่าทึ่ง และเรายิงประตูที่น่าทึ่งร่วมกันค่ะ แฮร์รี่ ผมขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมอบให้ผม สโมสรของเราและแฟนๆของเรา ขอให้คุณพบกับสิ่งที่ดีที่สุดในเส้นทางใหม่ของคุณ โชคดีนะพี่ชาย สำหรับแฮร์รี เคนปิดฉากเส้นทางกับสเปอร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้เขากำลังจะสร้างช่วงเวลาใหม่ร่วมกับบาเยิร์นซึ่งเจ้าตัวก็ไม่มีอะไรติดค้างกับพลพรรคไก่เดือยทองอีกแล้ว หลังจากทุ่มเทมาตลอดระยะเวลานานกว่าทศวรรษให้กับสโมสรแห่งนี้ค่ะ